สวัสดีค่ะทุกผู้ชมวันนี้ก็อยู่ที่นาพัดพัด แล้วพอเพียงนะคะ วันนี้ พัดพัดน่ะพี่พัดพัดเนี่ยจะมารีวิวสวนของน้องพอเพียงกับพี่พัดพัดกันนะคะ ไปดูกันเลย
โอเค พาไปดูหน่อยค่ะ
นี่ก็คือฟางกล้วยนะคะ เป็นกล้วยแห้ง เป็นแบบว่าใบมันแห้งแล้วอะค่ะ อันนั้นน้องพอเพียงกำลังป้อนอาหารปลาอยู่ค่ะ แล้วเมื่อกี้มีตัวอะไรกระโดดขึ้นมาบนน้ำก็ไม่รู้ด้วยค่ะ
ตัวอะไรคะ
ไม่รู้อ่ะแต่กัน
สัตว์ประหลาดหรือเปล่าคะ
พอเพียงค่ะหันมาหน่อยค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมก่อนเลย สวัสดีก่อน นี่ก็คือน้องพอเพียงนะคะ น้องพอเพียงกำลังป้อนอาหารปลาอยู่ค่ะทุกคนนี่อาหารปลาของเรานี่ เดี๋ยวโยนให้ดูนะคะ ต้อง
ต้องซื้อปลามาปล่อยเพิ่มไหม เอาไหมลูก
เห็นรูปปลาออส
ไปไปเก็บมะม่วงให้ผู้ชมดูที่นู่นมีมะม่วงพันธุ์อะไรบ้างนู่นไกลๆนู้นเป็นน้ำดอกไม้ก็เขียวเสวยนะคะ
อันนี้คือมะม่วงแอปเปิ้ลค่ะ
อันนี้เก็บมาแล้วเมื่อกี้นี้มีน้ำเต้า
ต้องให้มัน แบบว่า แดงๆอยู่อะค่ะ
มีน้ำเต้ากับมะม่วงบางส่วนแต่ว่า เก็บมาน้อยไปยังไม่พอแจกเพื่อนๆเดี๋ยวไปเก็บเพิ่มอีกหน่อย
อันนี้ก็คือมะม่วงแอปเปิ้ลนะคะ ลูกต้องรอให้ลูกมันแดงๆก่อนนะคะ แล้วมันจะสีเหมือนลูกแอปเปิ้ลเลยค่ะ
ชวนเพื่อนๆมาช่วยกันเกี่ยวข้าวลูก
เพื่อนๆค่ะ เนี่ยข้าวหนูออกรวงเต็มเลย แต่ไม่รู้นะคะ ว่าข้าวพันธุ์อะไรค่ะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าใครว่างนะคะ เดี๋ยวมาเกี่ยวข้าวกันนะคะ
เดี๋ยวนัดวันมาเกี่ยวค่ะ
ออกรวงแล้วด้วยค่ะ
เดี๋ยวต้อง
ใช่ค่ะ อันนี้คือมะม่วงแก้วนะคะ ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
มะม่วงแก้วนะคะ วิธีเด็ดเราห้ามบิดมันเป็นลูกนะคะ ไม่งั้น ไม่งั้นแบบว่า
อาสาธิตวิธีการเก็บมะม่วงค่ะ
เออ เดี๋ยวหาลูกใหญ่ๆกันนะ เออ ลูกใหญ่ๆลูกใหญ่ๆใส่ไม่ใส่ นี่ค่ะ
อ่า
เขาจะเด็ดกันแบบนี้นะคะ เขาจะไม่เด็ดแบบนี้ค่ะ
ใช่ โอเค เพราะไม่งั้นมันจะยางเยอะ
ใช่ค่ะแล้ว
เก็บเผื่อป้ากระต่ายอีกหน่อยลูก
นี่แล้วเราก็วางไว้ก่อนเดี๋ยวเราไปหากันต่อค่ะ
เอาที่มันโตๆอ้วนๆหน่อยนะลูก อันนี้มะม่วงแก้วตรงนู้นมะม่วงแรดนะคะ อยู่มุมนู้นแรดแรดค่ะ หนอขึ้นเพียบเลยค่ะ แรดค่ะ แรด
ถ้าเกิดว่ามันเพิ่มขาล่ะคะ
ถ้ามันเพิ่มขามันก็กลายเป็นมะม่วงประหลาดก็ต้องมาขอหวยกันแล้วค่ะลูก
เด็ดยากอะค่ะ เด็ดไม่ได้อะค่ะ มันมี
ไหนคะ
เนี่ยค่ะ เด็ดไม่ได้อะค่ะ
อ๋อ
ให้ตา ให้ตากล้องช่วยเด็ดนะคะทุกคน เพราะเราเด็ดไม่ได้ค่ะ <laughs> ตากล้องก็เด็ดยากเหมือนกันค่ะ
นี่ค่ะ
นี่นะคะ นี่ ดูลูกใหญ่มาก
ว้าว สวยมากค่ะ
ดูวัดหน้าหนูเฉยว้าว
ว้าวไป
นี่แล้วก็มาวางตรงนี้กันก่อน
อันนี้ป้ากระต่ายจองแล้ว ดูซิแบ่งกี่คนลูกพอยังอะลูก
ยังค่ะเพราะป้ากระต่ายบอกว่าไม่พออย่างนี้
เออ ป้ากระต่ายชอบกินเยอะ
นี่ลูกนี้สวยอ่ะ
อ้วนเพราะกินมะม่วงนี่แหละ
นี่ใหญ่มาก
โอเค
อวบมากเลยทุกคน เนี่ยเท่ามือเลย
อืม
เท่ามือเราเลยทุกคน
อืม
นี่เดี๋ยวให้ตากล้องฝากถือหน่อยค่ะตากล้อง
ในบ่อแล้วก็มีปลา
ในบ่อเราก็จะมีปลานะคะ มีปลาอะไรก็ไม่รู้อะค่ะ
นี่แม่น้ำเรามันจะเป็นสระของเรามันจะเป็นตัวยูนะคะ เนี่ย มันล้อมที่นาเราไปยาวไปนู่นเลยนะคะ
สองลูกนี้
เดี๋ยวเราจะให้เด็ก
ตากล้องสองลูกนี้ไหวไหม
ๆ ไหวค่ะ เด็ดขั้วบนเลยลูก เด็ดขั้วบนเลย โอเค
นี่นะคะ เดี๋ยวเหลืออีกลูกนึงค่ะ อะไร เกิดอะไรขึ้น โอ๊ยเด็ดไม่ได้อีกแล้วค่ะตากล้องช่วยหน่อยค่ะ
เอาเด็ดตรงนั้นก็ได้ลูก นอข้างล่างมันก็ได้นะ
นี่เหรอ นอนตรงนี้นอนตรงนี้
ค่ะ เออ โอเค
อย่างน้อยอย่างน้อยมันก็ไม่ไหล
อ่ะ อันนี้พอแล้วนะลูก โอเคปะ
ยังค่ะก็ว่ากระต่ายบอกว่าชอบเยอะไงแม่
โอ้ มันเยอะแล้วนะลูก กินยังไงไหวล่ะลูก มันจะได้สดๆอยู่ที่ต้นมันนะลูก
เอาอีก นี่
อ่ะ บ๊ายบายผู้ชมด้วยค่ะ
บ๊ายบาย